ไก่เลี้ยงทำตัว พักวันไม่พอ นอนผิดที่ อย่านำไปสนาม เดี๋ยวผิดฟอร์ม เส้นผมบังภูเขา มีวิธีแก้ ดูจบ หูตาสว่าง ไก่ที่เลี้ยงทำตัวพักวันแล้ว พอนำไปสนามทำไมผิดฟอร์ม มันมีสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสาเหตุมาจากไหนนะครับ ตำราศาสตร์ไก่เก่าแก่โบราณ โดยผมอ.ชัย ไผ่ตันมาเล่ามาบอกนะครับ ไก่เลี้ยงทำตัวแล้วพักวันไม่เพียงพอจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกัน ระหว่างพักไก่กล้ามเนื้อก็พักหลังนวมออกกำลังกาย จะถูกพักให้หายเมื่อยล้า บางคนพัก2 วัน บางคนพัก3 วัน บางคนพัก5 วันก็แล้วแต่ พักไก่เพื่อให้กล้ามเนื้อหายอักเสบหายอ่อนล้า ถ้าพักไก่แล้วไก่หายการอักเสบก็ดีไป ถ้าไก่ไม่หายการอักเสบล่ะ งานนี้เป็นเรื่องแน่นอนครับ อุ้มไก่ไปสนาม แบบไม่รู้เลยว่าไก่ที่เราอุ้มไปนั้น ยังไม่หายอักเสบ กล้ามเนื้อยังอ่อนล้าอยู่ พอได้คู่ไก่ไม่มีแรง ผิดฟอร์ม ต้องเสียทั้งเงิน เสียทั้งไก่ ก่อนจะนำไปสนามควรฉะไก่ดูก่อนตอนเช้าสัก1 นาที เข้าดูวิธีฉะไก่ในช่องอ.ชัย ไผ่ตันพาเที่ยวได้เลยนะครับ คนเลี้ยงไก่ส่วนมากจะผิดพลาด เพราะความไม่รู้ ต่อให้เลี้ยงไก่มานานสักแค่ไหน เลี้ยงจนแก่ เลี้ยงจนหมดลมหายใจ ความที่ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยครับ เส้นผมบังภูเขาปิดบังตาทำให้เสียเงิน เสียไก่ ต่อไปนี้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้ความรู้กระจ่างแจ้งขึ้นนะครับ ระหว่างพักไก่3 วัน ให้ยาอักเสบคนให้ไก่ แบบดำแดงให้กิน1 ใน 4 ส่วน เช้าและเย็นให้กินติดต่อกัน3 วัน ห้ามให้กินทั้งเม็ด เพราะยาคนไม่ใช่ยาไก่ กินเป็นเม็ดอันตรายต่อตับไก่ ผลข้างเคียงทำให้ไก่หน้าซีดและหอบง่าย แรงหมดเร็ว ถ้าต้องการให้สมุนไพรกับไก่ ให้ใช้ว่านบินไผ่ตัน ครั้งละ1 เม็ด เช้าและเย็น ให้กินติดต่อกัน3 วัน แล้วอาการอักเสบภายในจะหายไป หมดความกังวลใจ ไก่จะโชว์ฟอร์มเก่ง เหนือคู่ต่อสู้ เจ้าของไก่ยิ้มรับทรัพย์ ไก่เลี้ยงทำตัวนอนผิดที่ทำให้ไก่อดหลับอดนอน ต่อให้บำรุงอาหารอย่างดี หรือมียาช่วยกล้ามเนื้อให้หายอักเสบก็ช่วยไม่ได้ครับ สาเหตุมันมาจากไหนตามไปดูนะครับ ไก่จะผิดฟอร์ม เพี้ยนไปหมด เสียทั้งเงิน เสียทั้งไก่ ข้อควรพึงระวังระหว่างเลี้ยงทำตัว ควรให้ไก่นอนที่เดิม และแบบเดิม อย่าไปย้ายที่นอนเขา ถึงจะอยู่บริเวณบ้านเราก็เองก็ตาม หรือนำไก่หนุ่มต่างถิ่นมาเลี้ยง ห้ามนำมาขังสุ่มใกล้กัน เพราะสาเหตุเหล่านี้ทำให้ไก่นอนไม่เต็มอิ่ม อดหลับอดนอนครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จะได้ความรู้นำไปพัฒนาต่อยอดได้ และขอให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขในการเลี้ยงไก่ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับ ครับไก่เลี้ยงทำตัวนะฮะพักวันไม่พอสาเหตุมาจากไหน ไก่ที่อดหลับอดนอนสาเหตุมาจากไหนพอเข้าใจนะครับ ไปแก้ไขซะจุดนี้สำคัญมาก เวลาเราอุ้มไก่ไปสนามจะได้หมดกังวลใจ กล้ามเนื้อคลายตัวไก่นอนอิ่มนะเต็มที่สบายเลยนะครับ จากผมอ.ชัย ไผ่ตัน สมุนไพรไก่ชน ไผ่ตัน พลังช้าง สร้างไก่และสร้างคน 0868689736 0611063708 ทั้งโทรและ ID Line เป็นที่หนึ่งของยาเลี้ยงไก่ชน การันตีโดยอ.ชัย ไผ่ตัน